หมูที่ตะกละ ไม่ หมูที่ตะกละ ไม่ หนูสองตัวน้อย ไม่ทอดทิ้งพวกเจ้า ให้ทองคำแท่งเล็กๆ อันหนึ่ง ให้ไปอีกอัน มายังมีอีกนะ ให้ไปนาฬิกาพกอันหนึ่ง ให้ไป Rolex อันหนึ่ง เธอ พี่ดุล เหมือนมีอะไรเคลื่อนไหวหลังรถสีขาว ปรากฏว่ายังมีหนูอีกตัว มาเร็ว เข้าเวลาไม่พอแล้ว ฉันจะปกป้องทุกคน เราไปกันเถอะ ฉันไม่ได้ขึ้นรถนะ ฉันไม่ได้ขึ้นรถนะ ทำไมรถคันเดียวถึงอพยพคนได้ห้าคน โอ้ โอ้ ทางการขอโทษเร็วขนาดนี้เลยเหรอ หกร้อยคอย สุดยอด สุดยอด